แต่ว่าเลขเข้าแล้วเลขนี่
เพิ่นว่า
เออเข้าแล้วเลขนี่ถ้า74นี่เข้าแล้ว
ครับผมนะสวัสดีอีกครั้งสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมนะครับเนาะ ตาม ปู่ต้นโพของพ่อศูนย์สัปเหร่อครับนะ แนวทาง ของพ่อศูนย์สัปเหร่อนั่นเนาะครับเนาะ FC กับผมว่าปู่เพิ่นเข้ามาหรือยังเพิ่นมาบอกมากล่าวหรือยังครับ FC กับผม นะ ครับเป็นยังไงกินข้าวเที่ยงแล้วบอกครับ FC กับผม คันกินข้าวอยู่กับฟ้าวว่าง จานว่างซ่อนแล้วก็นะครับเด้อ FC กับผมว่างกองเขาไว้ก่อนปิดกองเขามาฟังก่อนมาฟังพ่อศูนย์บ่สิบอกให้สู่ฟังมื้อนี้น้องไผ่เพิ่นสิฝันบ่นะครับเนาะ FC ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปของน้องไผ่ครับ FC ผมสำหรับคลิปนี้เป็นของพ่อศูนย์ก่อนครับ FC ผมเพราะว่า ต้องแยกคลิปนะครับเนาะเพิ่นฝันแล้วเพิ่นบ่คือนั่นนำกันครับ FC ครับผม ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งทีมงานทั้งคุณแม่เพิ่นพุ่นละครับ สิมาเยี่ยมน้องไผ่วันที่29ว่าซั่นว่านะครับเนาะสิบ่โดนดอกว่าซั่นสิมาแวะเยี่ยมแล้วก็สิไปรถว่าซั่นครับ FC ผมเพราะว่าเพิ่นมีธุระสิไปทาง ต้นโพทองอยู่ครับ FC ครับผม มื้อนี้คือย่ำของพ่อศูนย์สัปเหร่อ
อ่า
ปู่ต้นโพ
อ่าโจงกระเบนแดงโจงกระเบนดำ
ครับผม
อ่า
ปู่โจงกระเบนดำนะครับเนาะ
ต้นเห็ดทอง563
โอ้สาเหตุของ563
563 3
แตก3ตัว โอ้กับ 2ตัวล่างตรงๆอีก
แล้วก็ 32
2 32ตรงๆครับ FC ครับผมย้ำ32ล่างดื้อล่างดื้อว่าซั่นว่า
อ่า เออล่างเด้อล่างเด้อ
ครับผม
50ก็ล่างเด้อ
50กับล่างเด้องวดก่อนเนาะ
อ่าโอ
งวดที่แล้วก็ 32ล่างเด้อแต่ว่า 3ตัวคือ653บ่
้ อืม 653 เลขออกก็563
653 563แต่ว่าผู้ใดหมุนถึงประตูนี่ตึ้มเลย
อ่า หายากอยู่เลยพี่น้องหายากอยู่เลย
ผู้ ตัวสิหาเขา3ตัวนี่ยากครับ
อ่า
FC ครับผม
มันสิตรงสลับไม่ยังยากคือเก่า
แม่นสิอยู่สลับกันกันจังว่า3 ตัวแขนเป็นแขนนะครับเนาะ
อ่า อืม
FC ครับผม
โอ้ กดรอครับผม
ครับผมกดล่อน้องไฟไว้กด
อ่า
ล่อไว้ครับ FC ครับผม
เออ
เดี๋ยวฟังคักๆนะครับเนาะ
อืม
เงียงหูฟังครับ
เออ
ผู้ใดมีส่วนผู้ใดกินเขาอยู่ว่างไว้ก่อนครับ
อย่าเฝ้าให้
เดี๋ยวฟ้าให้เสียงรบกวน
เสียงกระทบผ้าเขา
ครับผมมันสีบ่ได้ยินตัวเลข <laughs>
เออปฏิวัติบ่ได้ยิน ยากกันดีแหละ
ครับผมสำหรับ
โอ
FC น้อง้ไผ่นะครับเด้อ และ FC พ่อศูนย์นะครับเนาะ
อ่า
ไปฟังพ่อศูนย์ปฏิวัติสู่ฟังครับ
ไลฟ์สดบ่มีการตัดต่อพี่น้อง
ครับบ่มีการตัดต่อเอา
บ่มีตัวแสดงแทน
ครับผม
ของแท้
ของแท้ ครับผม เอา ว่าจังไดล่ะ
เป็นไรพ่อ
เออบ่เป็นยังไงแล้ว
ฮะ มาหาอีกบ่
เพิ่นมาหาบ่พอ
บ่พูดมาเพิ่นก็มาอยู่
โอ้มาทุกมื้อติ
มาอยู่ว่านก็มา
ว้าย
เมื่อคืนก็มา
อืม
ว้าย
เพิ่นมาย้ำให้บ่เฮ้ยจังได
ย่ำคือว่าย่ำบ่ผ่านล่ะ
เฮ้
โอ้
โอ
ย่ำบ่ผ่า
้ เอ้ายังบ่ลืมอยู่
เออ
ว่าจะเฝ้าอยากได้ไว้เลยเถอะเว้ย
โอ้เพิ่นย้ำผ้าติพ่อ
เออย่ำผ่าแต่ว่าฟังคักๆผ่าเจ็ดสี
เฮ้
โอ้ย้ำแตะผ้าเจ็ดสีเจ็ดสีหั่นน่ะ
เออ
โอ้อย่าลืมเด้อผ้าเจ็ดสีบ่ติ
เออฟังเบิ่งคักๆ
โอ้
โอ้ฟังคักคัก
เออ
ฟังคักๆเด้อ
แล้ว
FC ครับผ้าเจ็ดสี
เนี่ยฟังคักๆ
อืม
ว่าสิฟังคักฟังแน่เถอะเนาะ
เออ
อืม
หืม
ให้ฟังดีๆให้ใครให้ยินให้ตองเบิ่งพุ่นล่ะ
อืม เออ
เอาให้ทบทวนให้ตองมึงดีๆ
เออให้ครบถ้วนคักๆฉันบ่ครบถ้วนเนี่ยตัวนี้บ่ได้
โอ
หืม้ อี
เพิ่นบอกวางฉัน
โอ
ให้ครบถ้วนเบิ่ง
้ ให้ทบทวนมึงคักๆเรื่องผ้าเจ็ดสี
เออ เลี้ยงผ้าเจ็ดสีนี่
อืม โอ้ย
อืม
มันมีอยู่แล้วอยู่หั่น
เออมันมีอยู่แล้วในนี่ในเลขในชุดนี้
เออมีอยู่แล้ว
ผ้าเจ็ดสี มีอยู่แล้ว อืม
อืม หาเจ็ดสีติ
เบิ่งเอาหยังว่า
อ
อืมื
ม
มือนี่ก็สิเป็นสองตัวน้ำเนาะตัดเป็นสองตัวบ่พอ
แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเอง
อืม แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเอง
เออบอกบ่ได้
โอ้
เพิ่นก็วางซั่นนี่
เออ
อ่า
แต่ว่าเลขเข้าแล้วเลขน่ะ
เพิ่นว่า
เออเข้าแล้วเลขนี่ถ้าเจ็ดสีนี่เข้าแล้ว
ผ้าเจ็ดสีเขาแล้ว
เออ
อืม
โอ้
เจ็ดสีเข่าแล้วครับ
อืม
FC ครับผม
ให้เบิ่งกันเอาหวัน
เออ
อืม
คือตัวใด
เออ
อืม
เพราะว่าเพิ่นย้ำนี่คือผ้าเจ็ดสี
เออคือผ้าเจ็ดสี
อืม
คือกันละกับ14น่ะ
อืม
ฮะ
คือกันละกับ14วันที่14ก็สิไปเอามาให้
เออ
โอ้ที่บอกให้ต้องวัดพุ่น
เออ
ตัวเดียวกันเนี่ย
เออ
ว่า อืม
แต่เลขมันมาเลยมันอยู่ตัวละเลขที่114น่ะ
อืม
โอ้ 14
เออ
เนี่ยเพิ่นมาย้ำก็คือว่าวันที่14เพิ่นสิไปเอา
ครับผม
เออ
ย้ำแล้วหั่น
เออย้ำแล้ววันที่14ค่อยสิไปเอา
เออ
อืมแต่ว่าอย่าลืมผ้าเจ็ดสีอีก
อย่าลืมผักสีระวังดีๆ
เออ
โอ้
เอาฟังคักๆเด้อครับ
ฟังคักๆ
FC กับผมต้องฟังให้คำพ่อศูนย์คน <laughs> ถ่ายทอด
อืม
คำเว้าจากปูดำโอ้บ่แม่นปู่ต้นโพ
มา
<laughs> มาให้
เออ
FC ฟังอีกครับ เพิ่นถ่ายทอดคำเว้ามาเด้อครับเด้อ FC ครับผม เอาคือตัวย่ำๆเพิ่นนี่ล่ะครับ
อืม
มันมีอยู่หั่นละ
เออ
โอ้เอาพอละ ตองวด
เออ
เพิ่นว่าจังไหนนะจะ
ต่องวดน่ะเลขล่างนี่14
อืม
โอ้ล่าง14
เออบนน่ะคือ570
โอ
อันนี้คือชุดตองวดเด้อพี่น้องเด้อ
้
ชุดต่องวดเนี่ย
ครับอืม
ผู้ใดบ่ทันได้ฟังคลิปต้นๆ
เออ
คลิปนี้
ฟังจากคลิปนี้เออ
รวมเลย รวมเลย
ครับผม
เออ
อ่า
อืม
อันนี้คือชุดต่องวด
ครับ
อย่าถิ่มอย่าปา
อืม
อ่า
บัดนี้เพิ่นก็มาว่าอยากได้ผ้าเจ็ดสี
โอ
อ่า
้
เพิ่นมาย้ำให้ ย้ำกับย้ำเมื่อคืนก็ย้ำว่าอย่าลืมนะล่ะผ้าเจ็ดสีเพิ่นก็มาเว้าอยู่
ว้
โอ้มาย่ำตะพายเก็
สามคืน
าย
ดสีเลย
สองชื่นซ้อนกันแล้วมาย้ำผ่าน
เออ
อ่า
จะว่างดีๆโลดพี่น้อง
โอ้ปวดขาแห้ง
อืม
ขออภัยนะครับ FC ครับผม
อืม อ่าแต่ว่าไปกองฉลาก รอบสองมันบ่รอบสองกลับขึ้นมา
เออ
เออ
ว่าเปลี่ยนถ่ายตัวหนึ่ง
เออ
เออ
เพิ่มเติมถือว่าเพิ่มเติมเนาะ
เพิ่มเติมขึ้นคือเพิ่นว่าเอาหนึ่งมาใส่หลังเจ็ด
อ่า อ่า
แต่ว่าหางย่ำผ่าเจ็ดสี
โอ
เออ
โอ้้ เอาผ่าเจ็ดสีนี่เป็นหยังครับ FC ครับผม
คิดเอาเฮ็ดเอา
เออเออ
อ่า
ทางทีมงานแล้วขยับออกให้เจ็ดสีมันเป็นหยังเนาะครับเนาะ
เออ
เออ คือสิว่าเจ็ดสีบ่
เออวางสั่นล่ะเพิ่นว่านี่เขาเพิ่นว่า574ว่าซั่นเด้
เออ เออ
มันสิแม่นบ่ล่ะ
เออ มันหา70ดีวะที
อือจังได
เออ เอาผ้าเจ็ดสีเนี่ยครับสีมันเป็นได้ถึงสี่
อ่า อ่า น่ะ
ถึงสองถึงสามถึงศูนย์
แต่ที่แน่ๆ
แต่ว่าศูนย์เป็นสอสาราได้ละเนาะ
เพิ่นพ่อเพิ่นให้มา570 571 แล้วก็14 ล่างด้วย
เออ ครับผม เออ แมนแล้วไปซื้อเอาอยู่นี่ละเออ
อ่านั่นที่วางสั่นพ่อ
ง่ายจัว
ฮะเป็นไงพ่
มันง่าย
เออมันง่ายไปดิ
อสิ อัน
เออผ้าเจ็ดสีก็70
โอ้
โอ้
อืม
ฉะนั้น
อืม
โอ้มันก็อยู่ในหันคือเก่า
อยู่หันอยู่ในตัวนั้นคือเก่ายังว่ามันมาแล้วยังว่า
อืม
เพิ่นว่ามันมาแล้วเลขนะมันตัวเก่าแล้ว
เออ
โอ
ตัวที่หายไป้แล้วนี่ละวะดิ
เออให้ไปแล้วล่ะให้งวดต่องวดเลยจับเอารถเพิ่นบอกจังซั่น
โอ
โอ้้
ย่ำคัก
ชุดตองวดอะไรเต้
เนี่ยจับเอาซุ่มต่องวดนั่นล่ะ
โอ้
แต่ว่าผัดว่ามาบอกว่าวันที่29สิไปอีกกันวะพ่อ
เออสิไปอีกอยู่
เออ
อืม
สิไปเบิ่งซะก่อน
เออสิไปเบิ่งคักๆว่าเถอะ
อ่า
เออสิไปเบิ่งคักๆเป็นโค้งชุดท้ายปล่อยไปให้พวดไปเลยให้
เว้ย
หวด
เออ
ไปรวด
เลย
โอ้
เพิ่นสิบอกเท่านั้นเพิ่นว่า
โอ้
ครับผม
มันขึ้น
อืม
จังไดก็บอก24แล้วเด้อที่ 29สิไปไม่ดอกว่าซั่น
เออ โอ้ เอา
สิไปแล้วก็สิมาปล่อยเที่ยเดียวรถเป็นโค้งชุดท้ายไปเลยว่าซั่น
เออกดล่อไว้ครับ FC ครับผมวันที่10 29เพิ่นสิมาย้ำใหม่คักๆแก่นๆนะครับผม
อ่า
มันสิตัวไรแท้
เออ
โอ้
เพราะว่าสิไปซองมันคักๆแล้ววะดิ
เออสิไปเบิ่งคักๆล่ะบัดนี้
เขาเอาตัวใดเลี้ยงไว้วะดิพอ
เออมันสิเอาเลขเลี่ยงนี่บัดนี้
เออ
มันสิไปหาเลขเลี่ยงมาให้
ครับผม
เพราะเพิ่นอยากให้มันคือวางหันละ
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นว่าน่ะ สิบ่ให้ผิดเป้าหมายคือวางหันละเพิ่นเว้ามันขึ้น
ครับ
สิไปเบิ่ง